ขอโอกาสพระมหาเถระครูบาอาจารย์ ขอเจริญพรญาติโยม วันนี้ก็ ปรารภธรรมะ หน้าต้นพระศรีมหาโพธิ์ ก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาเรื่องใด นะ หาเรื่องไปด้วย ใครมีเรื่องก็ส่งเรื่องมา จะให้พูดเรื่องอะไร นะ
เอาเรื่องอานิสงส์การบูชาต้นโพ
อานิสงส์การบูชาต้นโพ อานิสงส์ของการบูชาต้น พระศรีมหาโพธิ์ ท่านทั้งหลาย ได้ยินได้ฟังมาบ้างแล้วส่วนหนึ่ง นะ ถ้าจะพูดย่อๆก็ ไม่มีอะไรมากนะ การทำบุญไม่ว่าจะเป็น ทำบุญที่เกี่ยวกับพระศาสนาเนี่ย ไม่มีคำว่าศูนย์เปล่านะ เราได้แน่นอน ในการนี้ก็ดีในการภายภาคหน้าก็ดี นะบุญกุศล ก็จะไม่ทิ้งเราไม่เคยทิ้ง ถ้าใครทำบุญกุศลกุศลก็จะไม่เคยทิ้งเราเหมือนกัน มันจะติดไปเหมือนเงาตามตัว เป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่กาย ก็คือบุญกุศล เพราะฉะนั้นเนี่ยการกระทำอะไรก็แล้วแต่นะเกี่ยวกับพระศาสนาอย่างเช่นโยม ถวายทานให้ทานตอนเช้า แล้วมาถึงช่วงกลางคืนของวันนี้เนี่ย ก็ปรารภพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะ โยมตั้ง100 พวงมาลัย รู้สึกจะเตรียมตั้งแต่เมื่อวาน นะกุศลเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวาน เป็นไป ไม่ขาดสาย จนมาถึงวันนี้ ความมุ่งหวัง คือการ ทำเครื่องสักการบูชาก็สำเร็จลง ทราบไหมว่า แต่ละขณะจิตที่เกิดขึ้นเมื่อวานจนมาถึงวันนี้ นับได้เท่าไหร่ไหมนับได้ไหม นับไม่ได้เลย เปรียบเหมือนเม็ดทรายที่ มีอยู่ในทวีปทั้งสี่เนี่ย ถ้าเราทำบุญทุกวัน ให้เกิดขึ้นติดต่อต่อเนื่องทุกวัน อาตมาว่าบุญนั้นมากกว่าเม็ดทราย ในโลกเราเสียอีกนะ ถ้าจะเทียบกับเม็ดทรายว่าบุญคืออย่างนั้นนะ เทียบไม่ได้มากกว่าซะอีกนะเกิดขึ้น ไม่มีระหว่างขั้น นะอาจจะมี อกุศลบ้าง นะก็ ไม่เป็นไรนะก็เป็นธรรมชาติก็ให้รู้ว่าเป็นอกุศล วันนี้ก็เราก็มา เจริญบุญเจริญกุศลอีกเรื่องหนึ่ง ในการฟังธรรม ปรารภพระธรรมต่อหน้า ต้นพระศรีมหาโพธิ์ จริงๆพระพุทธเจ้าจะเป็นคนตรัสให้เราฟังนะเนี่ย นะ แต่ พระศาสนาก็ ฝากไว้ในพุทธบริษัทนะให้เราได้ ศึกษาเล่าเรียนแล้วก็มา บอกกล่าวสั่งสอนกันเอง นะใครถือเอาประโยชน์ได้มาก ก็มีประโยชน์มาก นะ ชีวิตก็มีความสุขมากเมื่อ นำธรรมะเข้าไป บำบัดจิตบำบัดใจเนี่ยตอนนี้ ประเทศบ้านเมืองรู้สึกจะ วิกลจริตไปมาก นะฝนฟ้าก็พลอยวิกลจริตไปด้วย โดยเฉพาะคนเนี่ย วิปริตผิดแปลกไปวิกลจริตไป นะเพราะอะไรเพราะ หลายๆอย่างนะเพราะหลายๆอย่าง หนึ่งในนั้นก็คือด้วยอำนาจของกิเลส นะที่ทำให้เป็นอย่างนี้ก็ ไม่ว่ากิเลสเขากิเลสเราละ ทุกคนก็ มีกิเลสนะ แต่มีแล้วเนี่ยอย่าสร้างความเดือดร้อนกันแล้วกันนะมีก็ ฆ่ามันทิ้งเสีย นะ มาปรารภธรรมะดีกว่านะ โยมถามว่า อยากให้เล่าอานิสงส์ของต้นพระศรีมหาโพธิ์นะเล่านิดหนึ่งนะ มี พราหมณ์ผู้เป็นพ่อของ พระปัจเจกพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยท่านเป็น ตอนแรกก็ยังไม่ได้เป็นหรอก นะพอท่าน ไปเห็นเกิดสลดใจใน ธรรมะบางอย่างนะ เป็นคน ประพฤติธรรมมาแล้วนะสั่งสมมาดีแล้ว นะก็บรรลุได้ง่ายนะบรรลุเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ตอนแรกท่านก็มาศึกษาเล่าเรียนจาก ต่างบ้านต่างเมือง มาอยู่อีกเมืองหนึ่งก็ศึกษาศิลปวิทยากับ พราหมณ์ทิสาปาโมกข์ผู้เป็นอาจารย์ใหญ่ นะจบศิลปวิทยาแล้ว ก็ ไปเจอสิ่งหนึ่งก็ได้เกิดความสลดสังเวชนะก็ตั้งอยู่ในความสลดสังเวช ยกขึ้นสู่วิปัสสนา นะก็บรรลุเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ต่อมาไม่นานก็ได้ปรินิพพานไป นะ การปรินิพพานของท่านเนี่ยประชาชนญาติโยมก็ รู้สึกเสียดายเป็นอย่างยิ่ง ที่คนดีๆสั่งสมบารมีมา สองอสงไขย พระปัจเจกพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรียกว่าปัญญาธิกาก็สี่อสงไขย ยิ่งด้วยกำไรแสนกัป พระปัจเจกพุทธเจ้าก็สองอสงไขยอย่างเงี้ย ก็บำเพ็ญบารมีมา ชาวบ้านทั้งหลายก็ได้ก่อสถูปเจดีย์ ไว้เคารพกราบไหว้เพื่อระลึกถึงคุณงามความดี เพราะมันเกิดขึ้นได้ยากมาก คนใดคนหนึ่งเนี่ยจะบรรลุธรรมเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆนะชาวบ้านก็ สร้างสถูปเจดีย์ไว้ที่สี่แยก คนผ่านไปผ่านมาจะได้ยกมือไหว้ ทำความเคารพเลื่อมใสให้เกิดขึ้นในจิตในใจก็ แค่นั้นก็เพียงพอมีสวรรค์ไปที่ไปในเบื้องหน้า นับภพชาติมิถ้วนแล้ว ก็ปฏิบัติ สถูปเจดีย์ของท่านไปแล้วก็ ในบริเวณสถูปนั้นก็มีทั้ง ต้นไม้ ใบหญ้า มีทั้งสถูปเจดีย์ นะ ผู้เป็นพ่อก็ได้ทราบว่า ลูกชายของเราไปร่ำเรียนมาหลายปีแล้ว นะสำเร็จการศึกษาแล้ว แต่ก็ยังไม่กลับบ้านสักทีหนึ่ง เป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่ทราบ นะการส่งข่าวสารก็คงจะลำบากก็เลย ต้องดันด้นไป ไปเยี่ยมลูกชาย พอไปถึงเมืองนั้นก็ได้ถามหาว่ารู้จักคนนี้คนนี้ไหม เขามาเรียนกับอาจารย์ท่านนี้ท่านนี้ พอเอ่ยชื่ออาจารย์ทิสาปาโมกข์นี่ใครไม่รู้ ก็ถือว่าเชยนะ ก็ได้ทราบว่า ลูกชายของท่านเองนั่นนะได้ เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว ก็ประชาชนก็ก่อสร้างสถูปเจดีย์ไว้ ท่านก็ไป พบสถูปเจดีย์ ก็ไปทำความเคารพเนี่ยพ่อเคารพบูชาลูก พ่อก็เป็นพระพุทธเจ้าของเรานี่แหละนะมีลูกชายเป็น พระปัจเจกพุทธเจ้าในสมัยก่อน นะ ก็ไปปฏิบัติพัดวี ลานศรีมหาโพธิ์ลานเจดีย์ นะก็ มีอะไรบ้างล่ะทำหลายๆอย่างนะมี ไปเก็บใบไม้ ใบไม้ที่ร่วงลงบนลานพระเจดีย์ ทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถู ตรงไหนมีหยากเยื่อมีขยะมูลฝอยก็เก็บออกไป นำทรายเข้ามาเกลี่ย ตรงบริเวณ ตั้งน้ำ รดน้ำ ยกธงแผ่นผ้าขึ้น เหมือนกับเรานี่แหละทำ ธงแผ่นผ้า แล้วก็ เอามาล้อมเนี่ย ตรงเนี้ยครูบาอาจารย์ท่านสละ จีวรมาเป็นเครื่องสักการะบูชา พระเราก็ไม่มีอะไรเป็นเครื่องบูชาใช่ไหม ร้อยดอกไม้เองก็ไม่ได้นะโยมนะ พระเรานี่ อย่าคิดว่าร้อยดอกไม้ได้นะ ร้อยดอกไม้ไม่ได้เลยนะ โยมทำเสร็จมาแล้วเนี่ย วางไว้สักการะอย่างเดียว นะแต่ร้อยเองไม่ได้สั่งให้เขาร้อยก็ไม่ได้ ถ้าสั่งร้อยก็ต้องร้อยเป็นกัปปิยะโวหารด้วย นะเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ก็ ไม่มีสิ่งอื่นใดก็ อย่างนี้แหละนะอาศัยญาติโยมแล้วก็ มีส่วนผ้าของตัวเอง นะ ทีนี้ผู้เป็นพ่อก็ กระทำบุญกุศลอย่างที่ว่านี่แหละนะนำทรายมาเกลี่ย ยกธงแผ่นผ้าขึ้น แล้วก็ ปฏิบัติพัดวี จน ได้วาระหนึ่ง นะก็ได้จากไป ปรากฏว่าการเนิ่นนานผ่านมาเนี่ย บุญกุศลได้ส่งผล ทีนี้พระโพธิสัตว์ของเราเนี่ย พอมาถึงปัจจุบันชาตินี้ท่านก็บรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในการครั้งหนึ่ง เมื่อ บุญมันจะให้ผล นะ บุญจะให้ผลจากการที่ท่าน ปฏิบัติลานเจดีย์ของ พระปัจเจกพุทธเจ้าซึ่งเป็นลูกชายในอดีตการของท่านนะท่านเล่าไว้ว่า ในคราวครั้งนั้นเนี่ย ท่านไปเมืองไผ่สาลีหรือเวสาลี เพื่อไประงับบำบัด ทุกข์ นำความสุขให้เกิดขึ้นแก่ชาวพระนครเวสาลี นะซึ่งตอนนั้นเนี่ย โรคภัยไข้เจ็บโดยเฉพาะโรคระบาดเนี่ยนะ โรคระบาดก็คือโรค รู้สึกจะเป็น โรคไตห่า โรคไตห่า นะโรคระบาด
มันมีจริงด้วยเหรอครับอาจารย์
นะ มีครับโรคไตห่าโรคห่านั่นแหละนะ
อ๋อโลหะ
ห่ามันลงแล้วก็ เป็นโรคเหมือนกับโรคโควิดปัจจุบันนี้นะก็เป็นโรคเชื้อโรคที่ติด ทางกระแสเลือดบ้าง นะ คนก็ตายเพราะคนตายเกลื่อน นะ ฟืนเผาก็คงจะไม่พอกัน มันตายมากเหลือเกินนะ คนเป็นล้าน หลายร้อยล้านนะก็ตายหลายร้อยล้านเหมือนกัน นะศพจึงเกลื่อนเมืองสกปรกเน่าเหม็นไปหมดมันเผาไม่ทัน นะ ถ้าโยนลงน้ำก็เต็มลำน้ำนั่นแหละ ถ้าอยู่บนดินก็เกลื่อนกันไปหมด เดินไปทางไหนก็มีแต่ศพคนตายแล้วมันน่าดูน่าทัศนาที่ไหนล่ะศพคนตาย ไม่เหมือนอึ่งตายนะ อึ่งอ่างตายหรือคางคกตายข้างถนนเนี่ย มันก็ไม่ได้มีกลิ่นเหม็นเน่าสักเท่าไหร่นะ
กบตาย
แต่ว่ามนุษย์ตายเนี่ยมันสุดแสนจะ อุจจาระลูกตาเหลือเกิน นะ ตายวันหนึ่ง2 วัน 3 วันจนถึง หน้าตาบูดบวม เลือดน้ำหนองปรีแตกออกจนถึง มีหนอนชอนชัย นะ ชาวเมืองก็เดือดร้อน โรคภัยไข้เจ็บก็ติดต่อ นะ อาหารข้าวยากหมากแพงด้วย เหมือนกับปัจจุบันนี้เลย นะ ฝนก็ไม่ตกสักทีหนึ่ง ชาวบ้านก็เลยไปเข้าเฝ้าพระราชาให้ไปทูลขอพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เสด็จมาประทับนะเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาเนี่ย ทุกอย่างก็จะคลี่คลายลงทันทีนะผู้มีบุญใหญ่มาเนี่ย นะอะไรก็ต้านไม่อยู่นะโรคภัยไข้เจ็บหายหมดเลย นะก็ไป อาราธนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่กรุงราชคฤห์ขอพระเจ้าพิมพิสาร ให้ประทานมา พระเจ้าพิมพิสารก็เสด็จตามมาส่งนะสร้างเครื่องสักการะ เดินติดตามมาส่งประชาชนทั้งหลายติดตามมาส่งมีพระเจ้าเป็นประมุข พอมาถึงฝั่งแม่น้ำที่จะข้ามไปเมืองเวสาลี ชาวเมืองเวสาลีก็ ทำเครื่องสักการะบูชาต้อนรับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างยิ่งใหญ่ นะ ทำไมต้องทำแบบนั้น มีโปรยดอกไม้ มี ต้นกล้วย เอาต้นกล้วยมาประดับประดาข้างหนทางนี่ แต่โยมไปภาคอีสานโยมจะเห็น ประเพณีเอาต้นกล้วยมาร่วมงานบุญนี่ นะ บุญอะไรล่ะ บุญกฐินก็จะเห็นต้นกล้วยต้นอ้อยมาผูกที่เสา นะทุกอย่างเลยบุญพระเวทก็มีเอาต้นกล้วยเอาอะไรมา มีกลีบดอกไม้มาโรย แล้วก็มีพวงมาลัยดอกไม้ต่างๆมาเป็นเครื่องสักการะบูชามันไม่มีอะไรมากกว่านั้นนะฮะ นี่แหละเอาเท่านี้แหละพอได้ ชาวเมืองนี่ขนาดต้อนรับขนาดมาเสด็จมาต้อนรับ นะยังสักการะมากขนาดนี้ พอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก้าวขึ้นเรือแล้วก็ข้ามไป ฝั่งแม่น้ำคงคาข้ามไปฝั่งเมืองเบสาลี ชาวเมืองทางโน้นก็มารับ นะ ก็นำเสด็จเข้าไปประทับอยู่ที่พระนครนะ แรกเข้าไปนี่เหยียบลงพื้นดินฝนตกหาใหญ่ ฝนตกหาใหญ่ก็น้ำ พัดซากศพ ลงแม่น้ำคงคาลงไหลออกทะเลไปเลย นะ แผ่นดินที่เคยมีเชื้อโรคเชื้อราต่างๆสะอาดหมดจดเกลี้ยงเกลา ด้วยอำนาจของ บุญของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เอามนุษย์ที่มาคอยมากินซากศพก็ อยู่ไม่ได้เหมือนกัน นะ อยู่ไม่ได้มันก็ต้องกระเจิดกระเจิงหนีเป็นบางส่วน ส่วนผู้ซากศพนี่โดนน้ำ ไหลพัด ลงสู่แม่น้ำคงคาออกทะเลไปแล้ว นะ บ้านเมืองก็สะอาด นี่เป็นอานุภาพของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็ ตรัสกับพระอานนท์ว่าให้พระอานนท์เรียนเอารัตนสูตร นะรัตนสูตรที่เราสวดเมื่อกี้เนี่ย นะ แล้วก็ไปทำน้ำมนต์เอาบาตรของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ ไปทำน้ำมนต์รอบ พระนครเวสาลี พระนครเวสาลีนี่มี3ชั้นนะ กำแพง3ชั้นนะ พรมรอบไปรอบไปแล้วก็ ระลึกถึง พระสูตรที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทานให้พระอานนท์ไป นะยังกินจีวิตตังอิบทรัตนสูตรนั่นแหละนะ พระอานนท์ก็ทำน้ำมนต์ พอ ซัดน้ำมนต์ไป ตรงสองข้างทางนะ ก็พวกอมนุษย์ที่สิงสถิตอยู่แถวนั้นเนี่ย หลังจากที่ คอยมากินซากศพนะ ก็ได้โดนน้ำมนต์เนาะ ถูกน้ำมนต์ ก็รู้อยู่ไม่ไหวด้วยพุทธานุภาพนี่ก็ต้องกระเจิดกระเจิงหนีไป นะพออมนุษย์หนีไปหมดเนี่ย โลกก็สงบลงทันที นะโลกก็สงบลงทันที หลังจากประพรมน้ำมนต์เสร็จนะเหตุการณ์ทั้งหมดก็สงบทันที นะพระเจ้าก็เลย อยู่แสดงธรรม อยู่ รับบิณฑบาตอยู่แสดงธรรม จนชาวบ้านชาวเมือง พอใจดีแล้ว นะโรคภัยสงบดีแล้ว ทุกสิ่งอย่างกลับมาเป็นปกติสุขดังเดิมแล้ว นะก็เสด็จกลับ แต่ตอนเสด็จกลับก็ยิ่งชาวบ้านชาวเมืองก็ยิ่งทำสักการะใหญ่เป็นเท่าทวีคูณ นะ ไม่ใช่เฉพาะมนุษย์ที่ทำสักการะ เทวดาทั้งหลายในหมื่นจักรวาลเนี่ยในหลายจักรวาล นะมาชุมนุมกัน เพื่อจะ สักการะบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระเทวดาก็ ต่างก็ มีอะไรบ้างนะ ที่จะมีเครื่องสักการะก็ มีดอกไม้เป็นทิพย์ ดนตรีทิพย์ อะไรที่เป็นทิพย์พอจะได้บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ผ้าเทวดานี่ผ้าเป็นทิพย์เนี่ยนะ ทรัพย์สินต่างๆที่เป็นของเทวดาที่เป็นทิพย์ก็ ยกขึ้นมาบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจนตลอดจนถึงพรหมโลกนี่เทวดาก็บูชา ยิ่งมนุษย์ไม่ต้องพูดถึงว่า เขาทำสักการะมากขนาดไหน อาจจะน้อยกว่าเทวดาเพราะเทวดามีมากกว่า นะ ข้ามมาถึงฝั่งแม่น้ำนะส่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาถึงฝั่งแม่น้ำ นาคก็ บอกว่าเรายังไม่ได้ ประโยชน์ ในการที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาในคราวครั้งนี้เลย นาคที่อยู่แม่น้ำคงคาเนี่ยนะ ก็เลยขึ้นมาทูลเชิญ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ ไปโปรดที่เมืองพญานาค นะเมืองบาดาลเมืองพญานาค นาคก็มาทูลเชิญอาราธนานิมนต์ อยากจะเอาบุญบ้างเพราะประชาชนเทวดาก็เอาแล้ว นะเหลืออย่างเดียวก็พญานาคนี่แหละที่พระพุทธเจ้าก็มาถึงแล้ว มาอยู่กลางแม่น้ำมาถึงเมืองของเราแล้ว ก็อยากกันนั้นเลยนะเราจะเอาบุญบ้าง ก็เลยกราบอาราธนา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ ลงไปโปรด นะพญานาคก็ทำสักการะบูชา ใหญ่โตมโหฬารนะด้วย ทรัพย์สมบัติอันเป็นทิพย์ของพญานาค เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เทวดาพญานาคอะไรต่างๆนะที่พอจะ ทำบุญได้ที่พอจะมีจิตเลื่อมใสได้รวมทั้งสัตว์เดรัจฉานเนี่ยอย่าดูถูกว่าสัตว์เดรัจฉานจะทำความเลื่อมใสไม่ได้ นะเพียงแต่ว่าเรา ดูอาการเขาไม่ออกว่าเขาเลื่อมใส เอาทีนี้พญานาคก็ได้ทำบุญสมความปรารถนาก็นำพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขึ้นมาส่งที่ฝั่งแม่น้ำ ทางฝั่งของเมืองราชคฤห์ นี่อันนี้เล่าย่อๆนี่มัน ไอ้เครื่องสักการะบูชาทั้งที่ประชาชนทั้งเทวดาทั้งนาคทำนี่มัน ต้องไปอ่านเอาเองนะถึงจะรู้ว่ามัน มี อานิสงส์มีอัศจรรย์ใจอะไรมากมายนะภิกษุก็มาถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า น่าอัศจรรย์ใจเหลือเกินพระเจ้าค่ะไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เทวดานาคคุดคนธรรพ์ ต่างก็สักการะบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่มันข้าพเจ้าเพิ่งเกิดมาก็ไม่เคยเห็นนะเกิดมาก็ไม่เคยเห็นว่า ไปติดตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปก็ไม่เคยเห็นว่ามันจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้ นะอัศจรรย์ใจเหลือเกินพระพุทธเจ้าข้า นะ นี่เราให้ คุยกับภิกษุเพื่อนๆกันให้ฟัง พระเจ้าก็ทราบโดยวาระจิตของท่านนะก็เลยเสด็จมาเพื่อจะแสดงธรรม แล้วก็ลงจากกุฏิก็มาถามภิกษุทั้งหลายที่นั่งประชุมกันก็ เธอทั้งหลายกำลังนั่งคุยอะไรกันอยู่ ภิกษุก็เล่าให้ฟังว่าเรื่องนี้เรื่องนี้พระเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ไม่น่าอัศจรรย์ใจ ท่านเธอทั้งหลาย อย่าคิดว่ามันน่าอัศจรรย์ใจเนี่ยมันเกิดจากบุญนิดเดียวนะเนี่ยที่เธอเห็นที่สักการะมากมายที่เธอเห็นเนี่ยนะ มันเกิดจากบุญ สามเณรปีมชอบพูดว่า อะไรนะของเล็กน้อยอ่ะกับปิ๋งเดียว นั่นเนี่ยมันเกิดจาก บุญที่เราทำกับปิ๋งเดียวว่างั้น <laughs> สามเณรทีมชอบพูด นะ พระเจ้าก็เหมือนกันท่านก็เล่าให้ฟังว่า ไม่น่าอัศจรรย์หรอกภิกษุทั้งหลาย นะเราไม่น่าอัศจรรย์หรอก เพราะว่าบุญมันเกิดจากบุญด้วยอำนาจของบุญของเราเนี่ย มันนิดหน่อยเองกับปิ๋งเดียวเอง นะนิดเดียวนะอะไรบ้างพระเจ้าข้าที่พระองค์ได้กระทำบำเพ็ญมา ท่านก็เล่าให้ฟังว่านี่แหละ ที่เราไปเยี่ยมลูกชายก็ได้ปฏิบัติพัดวี ลานสถูปลานเจดีย์ของลูกชายของเราของที่เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า นะนำธงแผ่นผ้า เอา ดอกไม้มาปลูก นะ เอาดอกไม้มาปลูก เอาเกลี่ยทรายยกธงแผ่นผ้าขึ้นธงแผ่นผ้าที่เทวดา ยกขึ้นสลอนจนถึงพรหมโลกนี่ก็ด้วยอานิสงส์ที่ยกธงแผ่นผ้านี่แหละที่ท่านพระองค์ ที่ท่านสมัยนั้นเนี่ย บูชาผ้านี่แหละ นะบูชาแผ่นผ้านั่นน่ะเป็นธงนะ แล้วก็พวกดอกไม้สักการะที่ดอกอะไรต่างๆดอกมณฑารพดอกไม้เป็นทิพย์ในสวรรค์เนี่ย มันมีหลายสวนเนี่ยสวนนันทวันสวนอะไรต่างๆที่ น่าจะเหมาสวนมาแล้วมั่งเทวดา นะเหมาสวนนันทวันมา โปรยลงบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย
ระดับโคตรแรง
นะ แล้วก็อะไรอีกล่ะ แผ่นดินที่ราบเรียบสะอาดฝนตกเนี่ยก็ด้วยอำนาจของการ เกลี่ยทราย ที่พระองค์ได้ทำนะ แล้วหลายๆอย่างนับไม่ถ้วนเลยพูดไม่หมดนะ ท่านก็บอกว่าเกิดจากบุญเล็กน้อยเท่านั้นแหละที่เราทำน่ะมันไม่น่าอัศจรรย์เลย นะบุญเล็กน้อยนี่ก็เหมือนกัน เราจะคิดว่าเรา มากระทำตอนเนี้ยนะมันเล็กน้อยนะดูเหมือนจะเล็กน้อยแต่ว่า คุณค่าที่เกิดขึ้น ถ้าใครทำความเลื่อมใสให้เกิดขึ้นได้มากๆเนี่ย นะไม่ฟุ้งซ่านไม่เล่นไม่หยอกล้อกันเนี่ยนะ ก็จะได้บุญนับประมาณไม่ได้เสียทีเดียว นะ ใครๆไม่อาจนับบุญได้เลยนะไม่อาจนับบุญได้ แม้แต่คนมีปัญญาอย่างเช่นพระสารีบุตรที่สามารถอุปมาเหมือนปัญญาของท่านเนี่ยเหมือนกับ มันเยอะเหลือเกินเร็วเหลือเกินเหมือนนับน้ำฝนที่ตกลงมาท่วมตลอดทั้งโลกได้นะ ปัญญาของท่านเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะนับบุญของบุคคลเช่นนี้ได้ทำความเลื่อมใสให้เกิดขึ้น เรามาต้นพระศรีมหาโพธิ์เนี่ยก็ สำรวมวาจาใจกายวาจาใจ ไม่แสดงอาการ วิกลวิการแต่อย่างใด นะ ทำประหนึ่งว่า พระพุทธเจ้าอยู่ตรงหน้าเราให้ความเคารพนะ นี่ก็เป็น บรรยายที่โยมอาราธนาให้กล่าวอานิสงส์ของการบูชาต้นโพ มีอีกหลายเรื่องนะฮะ พอหรือยังโยม นี่จะฟังพระสูตรอีก นะ
มีสูตรอะไรบ้างครับอาจารย์
ตอนนี้ก็ เกือบจะ2 ทุ่ม นะ ถ้าโยมไม่รีบถ้ารีบก็ เชิญก่อนก็ได้นะโยมนะ ไม่ได้ โยมผู้ชายเนาะรีบไหมเอ่ย
อ๋อรีบครับเดี๋ยวผมจะ
สาธุสาธุ มีโอกาสก็มาบำเพ็ญกุศลอยู่เนืองๆเห็นหน้าค่าตาเป็นประจำ อนุโมทนาบุญ นะ ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปแล้ว อย่าลืมไปด้วยอย่าลืมเอาไปด้วยนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะ ปรารภพระธรรมกันแล้วกันอีกสักบทหนึ่งหลังจากที่เราอานิสงส์ ของการบูชาต้นพระศรีมหาโพธิ์